สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ธิดาจะมาตอบคำถามน้องนะคะ ก็คือเป็นคลิปที่อย่างอย่างรวดเร็วเนาะ ตอบคำถามแบบอย่างรวดเร็ว เพราะว่าตอนนี้เอ่อพี่ธิดาไม่ได้อยู่ที่คูเวตนะคะ ก็พี่ธิดาอยู่ที่โน่นมาหลายปีแล้ว แล้วก็ข้อมูลต่างๆอะไรแบบนี้ ตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนเนาะ อย่างกฎหมายอะไรของคูเวตนะคะ คือมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอะแล้วก็ข้อมูลที่พี่มีมันก็เป็นข้อมูลเก่าๆเนาะ ก็ตอนที่เราเคยใช้ชีวิตอยู่ที่โน่นนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์เนาะ เอ่อ จะมาบอกเอ่อที่น้องมีคำถามมานะคะ ถามมาในในเอ่อใน Facebook ไม่ใช่ Facebook สิ <laughs> ใน YouTube นะคะ น้องถามว่าถ้าอยากไปทำงานที่คูเวตแต่เราตัวเตี้ยนะคะ แล้วก็ตัวเล็กจะมีงานให้เราทำไหมอ่ะโอเค เดี๋ยวพี่จะตอบเลยนะคะว่า คือตัวเตี้ยตัวสูงอ้วน ขาวดำไม่สำคัญนะคะ ถ้าเรามีอาชีพติดตัวนะ ถ้าเราสามารถทำได้ แล้วทีนี้งานที่คูเวตที่คนไทยส่วนมากทำทำอะไรใช่ไหมคะ อย่างผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็จะไปทำงาน construction เอ่องานก่อสร้างนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นงานเรื่องเอกสารเรื่องอะไรแบบนี้ เรื่องทำงานในออฟฟิศหรืองาน เอ่อ ในห้างในอะไรแบบนี้ อย่างน้อยเราต้องได้ภาษา ถ้าคุณได้ภาษาอังกฤษหรือภาษาอาหรับิกอะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว คุณสามารถทำงานได้ หางานได้หรือเขียนอ่านได้อะค่ะ คือถ้ามีคุณมีความรู้เรื่องนั้นอะคุณสามารถเลือกงานได้ เอออย่างไปเป็นเอ่ออาชีพครูหรือว่าเป็นเป็นผู้ช่วยครูก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ส่วนมากคนไทยนะคะที่เราภาษาเราก็ไม่ได้ใช่ไหมเอ่องานที่หลักๆที่เราไปทำนะคะ ก็คืออย่างที่ดาก็เคยทำงานเล็บมาก่อนทำงานเล็บงานนวด ซึ่งก็เคยเรียนที่เมืองไทยใช่ไหมแล้วก็พอไปที่โน่นอ่ะ ไม่ได้ไปทำงานนะคะที่ดาไม่ได้ไปทำงาน แต่ว่าคือติดตามสามีแต่ทีนี้ ติดตามสามีเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆแล้วเราไม่มีอะไรทำคือเราต้องหาอะไรทำค่ะ แล้วก็เราก็มีรายได้ด้วย ก็เลยที่ดาก็เลยตัดสินใจทำงานที่ ร้านเล็บนะคะ ร้านซาลอนทั้งเขามีทั้งแบบทำผม ช่างทำผม แล้วก็ทำเล็บแล้วก็นวดเนาะที่ดาก็ทำเล็บกับนวดนะคะ นี่แหละค่ะงานที่ถ้าเราทำได้นะคะก็คือก็มีมีงานนวดงานทำเล็บ แล้วก็ งานเป็นช่างค่ะช่างช่างตัดผมอย่างเงี้ยก็คือ เป็นงานหลักๆเลยที่ที่ที่ผู้หญิงไทยเราไปทำงานที่โน่นนะคะ แล้ว เรื่องตัวตัวเตี้ยอะไรเงี้ยไม่มีไม่มีปัญหาค่ะ ก็คือถ้าเรามีความความสามารถหรือมีอาชีพติดตัวค่ะ คือเราทำได้อยู่แล้ว ถ้าเรามี มีเขาเรียกอะไรมีมีมีเอ่อมีทักษะ ในการทำเล็บเนาะถ้าเราทำเล็บหรือเรานวด หรือเรา เป็นช่างตัดผมอะไรแบบนี้ก็คือเราทำได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ ในเรื่องของสัดส่วน <laughs> ร่างกายเราไม่เกี่ยวนะคะ ไปไปที่ไหนก็คือมันทำได้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ ค่าครองชีพใช่ไหมคะ แพงไหม ค่าครองชีพแพงไหม ค่าครองชีพจะบอกเลยนะคะว่าแพงมากนะคะ ถ้าเรา ถ้าเรา เออเขาเรียกอะไรอะ ค่าครองชีพมันมันแพงมาก แต่ถ้าเรารู้จักแหล่งนะคะ แหล่งในการซื้อ แหล่งในการซื้อมันก็จะมีตลาดที่ในในราคาที่มันถูกอะอย่างคนเอเชียไปอยู่เนาะ เงินเดือนแค่บางคนนะเอ่อมาจากศรีลังกาอะไรเงี้ยเงินเดือนแค่สองร้อย เค ดี สองร้อย เค ดี ถ้าเทียบกับเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่น นะคะ สองหมื่น บาทไทยเนาะ แต่ธิดาตอนนั้นไปทำงานแล้วได้เท่าไหร่ก็ให้เท่าไหร่ สามร้อย สามร้อย เค ดี ที่ได้ สามร้อย เค ดี ที่ได้แค่ สามหมื่น บาทนะคะ ก็คือคิดเป็นเงินไทย ถ้าถามว่าอยู่คูเวตนี่อยู่ได้ไหม ค่อนข้างจะยากมาก ถ้าต้องจ่ายค่าเช่าด้วยอะไรด้วย คือไม่รอดอะค่ะ เอาง่ายๆเลยนะ แต่ว่าคือเราอยู่กับสามี ก็คือไม่ต้องเช่าห้องไม่ต้องอะไร ก็คือทำงาน แล้วก็เคยของ เอ่อ เราก็สะสมเงินของเราเองเลยอะค่ะ เราไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับสามีเลยตอนไปอยู่ที่โน่นเนาะ ก็คือแบบทำงานก็คือเก็บอย่างเดียว แต่ว่าถ้าทำงานแล้ว เอ่อ นายจ้างไม่ได้มีที่อยู่ ไม่ ไม่มีอะไรให้เราอยู่อะไรแบบเนี้ย คือเราต้องจ่ายเองอะค่อนข้างจะลำบากนะคะ คืออันนี้คือขอ ขอแนะนำเลย ขอ recommend เลยว่าลำบากไม่ได้สบายนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะไปทำงานแล้วเก็บเงินแล้ว ถ้าเกิดว่านายจ้างมีที่อยู่ให้เราอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีหน่อยนึง เพราะว่า เอ่อ เงินที่เราทำอ่ะ เราก็ใช้จ่ายเฉพาะค่ากินใช่ไหม แต่ว่าค่ากิน แต่ว่าค่าอยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือนายจ้างเป็นคนออกค่าเช่าบ้านให้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ ก็ดี ดีหน่อย แต่สามหมื่นแนะนำอ่ะ ไปทำงานเกาหลีดีกว่า <laughs> ทำงานเกาหลีดีกว่าไหม ถ้าจะไปทำงานคูเวตแล้วก็ชีวิตก็ไม่ได้มีอิสระเนาะ เพราะว่าอย่างว่าแหละ คือมันเป็น เอ่อ ประเทศ เอ่อ ประเทศปิดอะ แล้วก็อิสลามก็คือเขาก็ค่อนข้างจะเคร่งอะค่ะ คือเราก็ต้องนับถือ เราก็ต้อง respect เคารพ เอ่อ วัฒนธรรมเขา แล้วก็ เออ ศาสนาของเขาเนาะ อย่างเราจะมาใส่เสื้อผ้าแบบแบมแบมอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ คือทุกอย่างก็ต้องปกปิด ให้มันแบบเรียกอะไร เรียบร้อยอะ ก็คือทุกอย่างอะค่ะ ทุกอย่างมัน มันต้องเคารพกฎ กฎหมายของเขา ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีอิสระเท่าไหร่นะ แล้วก็ค่า จริงไหมที่ว่าค่าเงินที่นี่สูงที่สุดอันดับหนึ่งของโลก คืออันดับหนึ่งของโลกนี่ก็คือจริงๆอะค่ะ คือค่าเงินเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยแน่นอนมันก็ ก็มีอัตราที่ถ้าไปแลกเงินไทยแล้วอะมันก็มีอัตราที่ที่เงินไทยเราก็ได้เยอะกว่าใช่ไหม อย่างของคูเวตอย่างเงี้ย จริงอยู่ว่าเงินเขาอะพอแลกเงินไทยอะ หนึ่ง เค ดี ใช่ไหม หนึ่ง เค ดี อย่างเงี้ย คือแลกเงินไทยก็จะได้หนึ่งร้อย แต่ว่าตอนนี้ที่เราไม่แน่ใจนะ ลองไปเปิด Google ดูนะคะ แต่ตอนแบบตอนนั้นนะประมาณ หนึ่งร้อยหก บาท หนึ่งร้อยเจ็ด บาท อะไรประมาณนี้ สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็มีนะบางครั้งนะ แต่ว่าคือมันก็ลงมา เออ ก็คือ หนึ่ง เค ดี ก็หนึ่งร้อย นะ ตีไป หนึ่งร้อย บาท แล้วอ่ะคุณก็ต้องคิดดูสิ คุณทำงานเดือนหนึ่งได้ได้สามร้อย เค ดี ก็สามหมื่นอ่ะ ก็ถามว่าถ้าทำงานที่ประเทศอื่นมันก็ไล่เลี่ยกันใช่ไหมและดีไม่ดีประเทศอื่นก็ได้เงินเยอะกว่าด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะเวลาที่เราไปทำงานนะคะ มันก็แล้วแต่แล้วแต่เอ่อร้านบางร้านเขาก็ให้เยอะนะ ร้านเนี่ยเขาจะให้ตามอัตราของประเทศอย่างประเทศที่มาจากฟิลิปปินส์ก็จะจะได้น้อยกว่าไทย ถ้าถ้าเกิดว่าพนักงานที่มาจากไทยเงินเดือนก็จะสูงกว่าฟิลิปปินส์แล้วก็ถ้าใครที่มาจากประเทศศรีลังกาอย่างเงี้ยเงินเดือนก็จะต่ำกว่าฟิลิปปินส์ก็จะไล่เลี่ยไปเรื่อยๆค่ะนายจ้างเขาจะดูตามอัตราแต่ละประเทศนะคือจะไม่เหมือนกันเขาจะให้เงินเดือนไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือที่ที่ซาลอนที่ธิดาทำนะที่ธิดาเคยทำนะแล้วก็ธิดาก็ถามเขาว่าเขาได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเราได้เท่านี้เพราะว่าไม่งั้นอะมันก็จะไม่ไม่แฟร์เนาะสำหรับเขาอะไรแบบนี้คือทำงานเท่ากันแต่ว่าเงินเดือนไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่บังเอิญว่านายจ้างเขาก็ดีค่ะก็ดีดีเหมือนเขาก็เอ็นดูเราอะเขาเอ็นดูเราเอออะไรประมาณนั้นเนาะก็สูงที่สุดเออก็เป็นไปได้ก็ก็ก็ใช่อะค่ะเพราะว่าสูงที่สุดในในโลกอืมก็หนึ่ง เค ดี ก็หนึ่งร้อยใช่ไหมก็ใช่ค่ะเพราะว่าเงินเงินดอลเงินดอลลาร์ตอนนี้ก็คือหนึ่งหนึ่งดอลลาร์ก็ประมาณสามสิบหก สามสิบเจ็ดบาทบ้านเราใช่ไหมคะแต่ว่าที่คูเวตก็คือหนึ่ง เค ดี ก็หนึ่งร้อยก็ก็สูงที่สุดก็ก็ใช่ค่ะสูงที่สุดสูงที่สุดอันดับหนึ่งของโลกนะคะรบกวนพี่ช่วยแนะนำว่าจะหาข้อมูลเกี่ยวกับประเทศนี้ได้จากที่ไหนบ้างข้อมูลจากข้อมูลนะก็อย่างว่าอะไรตอนนี้พี่ไม่ได้อยู่ที่โน่นแล้วพี่อยู่ที่อเมริกาแล้วนะคะแล้วก็ข้อมูลอะไรแบบนี้ก็พี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นข้อมูลเก่าๆเนาะส่วนอยากได้ส่วนหนูอยากได้ข้อมูลใหม่ๆนะคะน้องพัทธีรานะคะเตชะพี่แนะนำเลยคือให้ตามให้ให้ติดตามนะคะเพจของ Facebook ของเอ่อสถานทูตไทยนะคะสถานสถานทูตไทยนะณประเทศคูเวตนะคะก็คือพี่ๆเขาว่าค่อนข้างจะใจดีเนาะแล้วก็ก็สามารถเข้าไป add ได้นะไป add เอ่อ Facebook พี่ๆเขาที่อยู่เอ่อที่อยู่ที่คูเวตนะคะซึ่งเอ่อพี่ๆน้องๆนะที่พี่รู้จักก็มีพี่บุ๋มพี่บุ๋มก็อยู่ประเทศคูเวตมานานมากแล้วพี่เขาก็ใจดีมากแล้วก็เขาก็ทำอาหารขายนะคะแล้วก็อยากได้ข้อมูลอะไรแบบนี้พี่เขาใจดีนะคะคือพี่เขาบอกอะค่ะพี่เขาจะบอกหมดข้อมูลทุกอย่างเนาะแล้วอยู่มาเป็นสิบกว่าปีแล้วพี่บุ๋มเนี่ยสิบห้าจะยี่สิบปีแล้วมั้ง <laughs> อยู่ที่โน่นนะคะแล้วก็มีน้องนุ้ยใช่นุ้ยก็ใจดีนะเขาก็อยู่ที่โน่นเขาก็แต่งงานกับคนคนเอ่อคนที่โน่นคนคูเวตนะคะก็มีเพื่อนๆเอ่อหลายท่านที่ใช้ชีวิตอยู่ที่โน่นนะคะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ เอ่อค่อนข้างที่จะแบบมันเป็นเรียกอะไรมันเป็น community เล็กๆ แต่ว่าคือมันค่อนข้างจะอบอุ่นน่ะเนาะที่คูเวตนะคะ คนไทยก็ใจดีมากนะคะ แล้วก็ที่สถานทูตคูเวตก็ใจดีคนเอ่อพี่ๆพี่ๆเอ่อ ที่ทำงานที่สถานทูตนะคะ ก็ใจดีมากแล้วก็ทุกครั้งเขาก็จะมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยให้ทำทุกปีนะวันแม่อะไรแบบนี้คือมันดีมากเลยค่ะ ถ้าเทียบตอนที่ธิดามาอเมริกาธิดาไม่มีสังคมอะไรเลยนะ ก็ค่อนข้างจะเครียดแล้วก็ ซึมเศร้าก็ ก็เริ่มจะคือกำเริบมาคือหลายเดือนแล้วอะก็คือ ก็คือจะมาเพิ่งมารู้ตัวค่ะเพิ่งมารู้ตัวเนาะเพิ่งมารู้ตัวก็ดีขึ้นนะก็เลยกลับมาทำ YouTube เนาะแล้วก็มาทำให้ตัวเองดีขึ้นเนาะก็อันนี้ก็เป็นปัญหาส่วนตัวนะคะเอาไม่ไม่คุยเดี๋ยวจะมาคุยทีหลังเดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้ก่อนตอบคำถามน้องเขาก่อนเนาะก็สามารถติดตามได้นะคะเพจของคูเวตนะแล้วก็เอ่อสถานทูตสถานทูตไทยค่ะณประเทศคูเวต ก็มีข้อมูลถ้าเกิดว่าอยากจะสอบถามอะไรแบบนี้พวกพี่เขายินดีให้ให้เอ่อข้อมูลอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ เอ่อใน พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเอ่ออย่างน้องถ้าน้องถ้าน้องเป็นอิสลามอยู่แล้วมันก็ง่ายอะพูดถึงนะง่ายถ้าเกิดว่าได้ภาษาอย่างเงี้ยได้ภาษาอังกฤษได้ภาษาอาหรับิกคือจริงๆอะทำงานที่เอ่อ อาจจะไปสมัครนะคะเป็น apply ที่ โรงแรมก็ได้ค่ะก็คือโรงแรมเขาก็รับถ้า